สวัสดีผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางช่องสามแห่งนี้แน่นอนวันนี้ยังอยู่กับพี่บินบรรลือฤทธิ์นะฮะแล้วก็ทีมกู้ภัยนะครับของทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่ของวารินชำราบอยู่นะครับเมื่อวานนี้เรานั่งอยู่ฝั่งอำเภอเมืองแล้วก็มองข้ามมาคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าจะมีบ้านที่เรียกว่า ท่วมไปจนถึงหลังคา วันนี้เลยพาคุณผู้ชมนะข้ามฝั่งมาดูนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีใครต้องความต้องการความช่วยเหลือบ้างเมื่อสักครู่นี้แวะไปที่บ้านหลังหนึ่งมานะครับปรากฏว่า อยู่กันประมาณ สี่ห้า คนเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยน้ำยังไม่ได้ท่วมขึ้นมาจนถึงชั้นสองนะครับเขาบอกว่าข้ามผ่านไปแป๊บเดียวเองน้ำขึ้นมาชั้นสองเลยนะฮะ คือการเข้ามาเนี่ยเรียกว่ายากลำบากจริงคุณผู้ชมครับเพราะว่า บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีรั้วนะฮะกำแพงบ้านแล้วก็จะเป็นรั้วแหลมขึ้นมาบางหลังก็เนี่ยนะฮะอย่างบ้านหลังนี้ก็จะมีเป็นสุนัขก็อยู่กันสองตัวไปไหนไม่ได้เห็นแต่หลังคานะคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลุงครับ
คุณลุง ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะอยู่บนตามมีตามเกิดอยู่บนหลังคาแบบนี้ นะครับ เจ้าของก็จะทิ้งอาหารเอาไว้ให้ส่วนตัวเจ้าของเองก็มีความจำเป็นต้องย้ายไปอยู่บนฝั่งนะฮะเพื่อความปลอดภัยเพราะตรงนี้เนี่ยไฟถูกตัดหมดแล้วนะครับแล้วก็ บางหลังเนี่ยนะฮะเขาบอกงูเนี่ยขึ้นเยอะตะขาบขึ้นเยอะตีไม่รู้กี่ตัวแล้ว เดี๋ยวลองไปดูข้างในดูนะครับว่าจะมีคนต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ฝั่งวารินชำราบนะครับเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่อยู่ในอุบลราชธานี
จุดที่รับน้ำสุดท้าย
อย่างที่บอกไปนะครับว่าจุดนี้นะฮะจะเป็นจุดรับน้ำจุดสุดท้ายเพราะว่าน้ำเนี่ยนะฮะจะมาตั้งแต่ร้อยเอ็ดไหลลงมาที่ทางยโสธรหลังจากนั้นก็จะลงสู่มูลเนี่ยนะฮะเป็นแม่น้ำมูลก็มาสู่ที่อุบลหลังจากนั้นก็จะลงไปที่โขงนะฮะตรงนี้แน่นอนครับว่าที่ผ่านๆมาในรอบหลายๆปีเนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อยเอ่อ มีมีเหตุน้ำท่วมขนาดนี้มาก่อนนะครับมีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปีหนึ่งมีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปีหนึ่งแล้วก็ปีนี้แหละฮะที่เขาว่าหนักที่สุดเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่มันหนักเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นจุดสุดท้ายของการรับน้ำแล้วไม่พอนะฮะ พายุที่เข้ามาสองลูกเนี่ยตกแล้วตกย้ำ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 อยู่ในพื้นที่นี้เลยทำให้เป็นจุดรับน้ำจากที่อื่นด้วยแล้วก็รับน้ำฝนของจังหวัดตัวเองด้วยเลยเนี่ยแหละฮะทำให้น้ำท่วมขนาดนี้ตรงจุดนี้ปกติแล้วนะจากพื้นขึ้นมาสู่สายไฟประมาณกี่เมตรนะฮะ
ห้าเมตรห้าสิบ
ห้าเมตรห้าสิบตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เมตรเดียว
เหลืออยู่ช่องประมาณเมตรหนึ่งเท่ากับบวกลบคูณหารแล้วนะประมาณสี่เมตรนะคุณผู้ชมครับจากพื้นดินธรรมดาที่เราเดินเดินอยู่นะฮะน้ำท่วมมาสูงตรงนี้สี่เมตร อันนี้คือเราจะเอาอะไรพี่
ข้าวสารนะ
เอาข้าวสารให้ไก่
ให้ไก่ครับเพราะว่าเราเตรียมข้าวสารมาได้เลยตอนนี้
อ่ะโอเค คือส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะพอเมื่อกี้นี้พอเข้าไปเนี่ยอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสายไฟนะพี่เนอะเพราะว่าสายไฟเนี่ยจะระยงระยางและระดับของน้ำเนี่ยนะฮะทำให้เรือเนี่ย คือจะลอดเข้าไปข้างใต้สายไฟเนี่ยมันลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องงัดสายไฟขึ้นนะฮะแต่ก็โชคดีที่เขาตัดสายไฟไปหมดแล้วตัดไฟหมดแล้ว ก็เลยเลยไม่มีกระแสไฟอยู่ในนั้นแต่สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือเรื่องของ อสรพิษ
เยอะมาก
พวกงูพวกอะไรเงี้ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วพอแน่นอนพอน้ำท่วมเนี่ยเขาก็หนีน้ำขึ้นมาอยู่ตามยอดไม้บ้างหรือมาอยู่ตามพวกผักตบชวาบ้างเขาจะแฝงตัวอยู่นะฮะพอเรือแหวกเข้าไปบางทีก็พืดขึ้นมา ลงลง
ลุง
ลุงกำลังกำลังกำลังถอยกำลังถอยกำลังถอย
จะขอขอสัมภาษณ์ลุงหน่อย
นู่นนู่นเด็ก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  ลงลงเดี๋ยวตามมาบ้านนี้หน่อย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
คือก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าในวันนี้ที่เราลงพื้นที่เนี่ยนะฮะโชคดีอย่างตรงที่ว่า ฝนไม่มีตกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะว่าการเติมน้ำจากปริมาณของน้ำฝนก็จะเบาบางลงแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า มันเป็นจุดรับน้ำนะฮะอ่าเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสิฮะ ต้องคอยหลบกันแบบนี้ ตรงจุดนี้เป็นจุดรับน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากจุดที่เรียกว่ามีน้ำท่วมสูงก่อนหน้านี้ก็คือยโสธรเนี่ยตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่แต่แน่นอนตรงนี้เนี่ยปริมาณเนี่ยพอไหลลงมาปุ๊บเนี่ยเป็นจุดรับน้ำก็จะสูงขึ้นสวัสดีครับ พี่บินบรรลือฤทธิ์ครับกับ ครับมาจากช่องสามด้วยนะฮะ ครับผม
ข่าวออกแล้วนะคะ
อ่า
วันนี้พี่สาวโทรมาบอก
เอาขนมมาให้
อ่านะคานหนาคานหนานะหนุ่มเหยียบได้เลยเหยียบได้เลยคานหนาคานเหล็กคานเหล็กตรงรูน็อตเนี่ยครับ
นี่นะครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับอายุไหร่ลูก
อะไรที่ยังไม่ได้แกะเมื่อกี้อ่ะหนุ่ม
เจ็ดขวบ โอ้
แล้วหนุ่มเหยียบคานเนี่ย
ครับครับครับ
ได้ได้เลยตรงตรงที่มีน็อตเนี่ย
ได้ได้
น็อตค่ะ
อ่าโอเครับไปเลย
ทีมงานช่องสามค่ะ
ครับ นี่ครับ
อ่ะนี่ชุดหนึ่ง
อันนี้อีกชุดหนึ่งรับด้วยอ้าว
อ้าวลุงข้างหลังครับ
นี่นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรลุง
ชูชาติบุญภูครับ
อะไรนะ
ชูชาติครับ
ชูชาติลุงบ้านอยู่ในนี้เหรอ
ครับอยู่ท้ายบ้าน
อยู่ที่พื้นที่นี้มากี่ปีแล้วฮะ
สี่สิบห้าสิบปีแล้วครับ
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ยี่สิบเอ็ดเยอะกว่านี้ครับ
ยี่สิบเอ็ดเยอะกว่านี้แล้วครั้งนี้ถือว่าเยอะไหม
ยังไม่เข้าสี่ห้าเลยครับ
ยังไม่เท่าสี่ห้าเกือบเกือบไหม
ครับ ครับ
แล้วอยู่กันยังไงฮะข้างใน
ก็อยู่กันขนของไปก็มีอยู่บนบ้านสูงก็มีเรียกบ้านสูงก็อยู่สูงครับบ้านต่ำก็ย้ายออก
อืม บ้านลุงอยู่กี่คนครับ
ย้ายไปแล้วประมาณหกคนครับ
อ๋อย้ายออกไปหกคนแล้ว
ครับ
อ่าแล้วแต่ทำไมลุงยังอยู่ข้างในอ่ะ
ครับกับน้องสาวกับ
เพราะ
สอง
ทำไมไม่ออกไปอยู่ข้างนอก
ของครับสิ่งของเนี่ยครับผมก็ขนของเพิ่งออกมา
อ๋อ
ขนออกไป
ครับคือดูท่าทางจะจะสูงกว่านี้อีกไหม
สูงครับ
ตอนเช้าสูงขนาดนี้ไหมฮะ
ไม่สูงขนาดนี้ ขึ้นตอนนี้ประมาณห้าสิบหกสิบเซน
ออกในในระยะเวลากี่กี่ชั่วโมงฮะ
แต่หกโมงเช้ามานี่ครับ
หกโมงเช้าจนถึงตอนนี้ตอนนี้ที่เราเราเราอยู่กับลุงที่ประมาณห้าโมงเย็น
ผมขีดไว้อยู่ครับขีดกันไว้
อ่า
ห้าสิบ
คือขึ้นมันหนักอย่างนี้เลย
ครับถึงว่าได้ขนของออกไปครับ
โอเคนะฮะก็คือเดี๋ยวออกจากพื้นที่แล้ว
ครับ
ปกติแล้วปีปีสี่ห้าที่ลุงอยู่เนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าน้ำจะลง
เกือบสองเดือนนะ
กี่เดือนฮะ
ครับ
สามเดือน
สองเดือนสามเดือนนี่ผมว่าปีใหม่จะ รถไหมเนี่ย
อันนั้นคือในปีสี่ห้าตอนนั้นสูงท่วมมิดไหมฮะ อ๋อมิดหลังคา โอ้โหครับผม
แค่ชั่วโมงเดียว
เอาชั่วโมงเดียวขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับชั่วโมงกว่า
คือมันไหลมาจากทางทางยโสใช่ไหม
ครับทางยโส
แล้วทางการเขาเขาประกาศล่วงหน้าไหมว่าน้ำจะเข้าอะไรเงี้ยมีไหมว่า
อ่า
ตอนนั้นยังไม่ประกาศครับ
อืม
มาก่อนน้ำจะมาถึงมาประกาศ
ครับ
ผมก็ไปของขนของช่วยเพื่อนบ้าน
อ่าฮะ
<laughs> บ้านตัวเองยังไม่ได้ขนเลย
อ่าโอเคขอบคุณครับลุงครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
พายวางไว้เลยครับพายวางไว้เลย
อ่า สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ปริญญา
สลินยาเป็นคนอยู่ที่เอ่อที่นี่นานยังพื้นที่นานยัง
อุ้ยนานตั้งแต่เกิดแล้วค่ะสามสิบสี่สามสิบห้าปีแล้วค่ะ
อ่าบ้านเราอยู่ตรงไหน
หลังสีฟ้าหลังโน้นค่ะ
ที่หลังเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีเหมือนแบบเป็น
หลังคานะคะ
อันนี้หลังคาเหรอ
ใช่ค่ะ
อันไหน
พี่พี่ทางหลังคาเห็นไหม
อ๋อตรงเสาไฟเนี่ยนะหลังฟ้าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จมทั้งหลังเลย
วันที่เท่าไหร่นะวันวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะอ่าโอเค
หนูนอนอยู่ แล้วก็พวกป้าลุงเขาก็ร้องให้ให้ตื่นนะคะก็ตื่นขึ้นมาก็น้ำเข้าหัวเข่า แล้วก็ของก็จมแล้วหนูก็มองเขาแต่หนูวิ่งเอาเอาแค่เอกสาร
อืม
แล้วก็ เอาใส่บ่ามาแล้วก็เดินมาน้ำน้ำนี่ฝั่งนี้ตรงตรงนี้ละ ขึ้นแบบไม่ทันอ่ะแล้วก็เดินหาพี่ชาย
ก็คือบ้านพี่ชายอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะหลังนี้
แล้วตอนปีสี่ห้าล่ะ
สี่ห้ามันยังขึ้นแบบช้ นะคะ
เรารู้ตัว
มันขึ้นเราเรายังเห็นว่าอยู่ตรงถนนขึ้นมาขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้มันมาแบบ ไม่ได้ตั้งตัวน่ะ
คือ แล้วถ้าเกิดให้เทียบระหว่างปีสี่ห้ากับปีนี้อันไหนดูรุนแรงกว่ากัน
อันนี้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกที่น้ำเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ คือน้ำเป็นอย่างนี้หมายความว่าไง
ป้าเขายิ่งหกสิบกว่าเกิดมาเขาเพิ่งเคยเห็นที่มันขึ้นแบบนี้อะค่ะขึ้นขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งตัว
อ๋อคืออย่างอย่างปีสี่ห้าหรือปีสองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันจะขึ้นมา
เรา เรายังเห็นว่าเออค่อยๆขึ้นเราก็ยังขนของขนของชิวๆเก็บอะไรของเราได้เพราะรู้เดี๋ยวน้ำมันท่วมแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยอยู่ดีมันขึ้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 นนอนหลับอยู่ปุ๊บตื่นขึ้นมาอีกทีอ้าวน้ำมันท่วม
ใช่ค่ะ
แล้วในมุมของเรื่องเอ่อไฟเฟยหรือว่าการอยู่กินตอนนี้ทำยังไงอ่ะ
ไฟเขาตัดตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะไม่มีไฟตอนนี้อยู่กับเทียนใต้เทียน
แล้วนอนไหน
ก็นอน ทั้ง ทั้งแมลงทั้งอะไรนะตะขาบ
ตะขาบขึ้นไหม
งูก็มี
เป็นงูอะไรให้ส่วนใหญ่
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกงูอะไร
ตีกันอุตลุดเลย
ตะขาบนี่เยอะที่สุด
เหรอฮะ
ค่ะ
อืมอืมอืมนี่ผมก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ยยืนยืนอยู่เป็นอะไรลูก
เนี่ยมือไหนลูกไทยได้ นะคะ
ต่อมทอนซิลอักเสบ โถ่เอ้ยไข้ขึ้นนะฮะเนี่ยดูผู้ชมคือเด็กเล็กเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยก็คือไม่สบายก็ต้องลงเรือ นะต้องลงเรือแล้วก็ไปหาหมอ
ค่ะ
กลับมาต้องมานอนที่นี่ทำไมไม่ให้นอนอยู่อยู่บนฝั่งนู้นเลยอ่ะ
พี่มันเต็มหมดแล้วนะ
ฮะ
คนที่เขาเดือดร้อนเขาก็อยู่กันมันเต็มแล้วค่ะ
คือเขาก็ออกไปดูตรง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 จุดผู้อพยพ
บางทีตามวัดนี่ก็เต็มหมดแล้ว
ไม่มีที่ให้เราอยู่แล้ว
ก็ก็ก็ยังไม่ได้ไปไกลกว่านั้นแต่ว่าถ้าใกล้ๆแถวเนี้ยมันเต็มหมดแล้ว
เหรอ
ค่ะ
อยากจะให้ใครมาช่วยอะไรยังไงเชิญฮะ
ก็ช่วยเรื่องไฟนี่น่าจะช่วยไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามัน
เออเพราะว่ามันมันอันตราย
อันตราย เราก็อยากบางคนเขาก็ยังไม่อยากทิ้งข้าวของไปไงพี่
อืม ครับ
ถ้ามัน ถ้ามันขึ้นมาสุดๆแล้วคือต้องต้องไปนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ออนอนงค่ะ
ออนอนงอยู่ที่นี่มานานหรือยัง
ก็ตั้งแต่เกิดค่ะ
ครับผมเห็นบอกว่าครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่น่ากลัวเพราะว่าน้ำขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
ใช่แต่ว่าหนูไม่ได้อยู่นี่หนูอยู่ไปเช่าบ้านอยู่ อยู่ในเมือง
อ่า
แต่นี่หนูมาพาแม่มามาดูบ้านมาเก็บของ
ครับแต่เห็นบอกว่าตรงนี้คือยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเลยเหรอ
ยังยังไม่มีเพราะเขาคิดว่า ชุมชนแถวเนี้ยย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วไง
อืม
เออเขาก็เลยแบบเหมือนแบบ
เขาไม่รู้หรือเปล่า
รู้ว่ากรมเจ้าท่าเข้ามานะทหารก็มา
เออ
ขับรถเอ้ยขับขับเรือน่ะขับเรือมา
แต่ว่าไม่ได้ให้ความช่วยเหลือ
ไม่ไม่เลย
อ่าตรงนี้กี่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 คนนะที่อยู่
ประมาณสามสิบกว่า ครัวเรือนอ่ะ
สามสิบกว่าครัวเรือนนะฮะคือตรงนี้ก็คือน้ำเนี่ยท่วมขึ้นชั้นสองหมดแล้วเอาอยากจะบอกอะไรกับทางให้ใครมาช่วยอะไรเงี้ยเชิญครับ
ค่ะขอฝากหน่วยงานทุก หน่วยงานไหนก็ได้นะคะเออ ยังไงล่ะ <laughs> ให้มาช่วยเหลือเกาะชุมชนตรงนี้ค่ะเหมือนแบบเหมือนเหมือนหมู่เกาะติดเกาะน่ะ
อืม อืม
ไปไหนไม่ได้ไฟฟ้าก็ไม่มีนะคะ
ครับ
เขาตัดไฟฟ้าเลย
อ่า
ไม่มี
คือเมื่อกี้นี้
ต้องต้องจุดเทียน
อ่าเมื่อกี้ที่ระหว่างคุยคุยกันอยู่ก็ปรากฏมีงู
ใช่มีงู
เลื้อยขึ้นมา
ใช่แต่ดีที่เป็นงูเล็ก
ฮะ
ค่ะ
มีทั้งลูกเด็กเด็กแดง
ค่ะเออก็อยากได้เทียนหรือไม่ก็ไฟฉายอะไรเงี้ย ค่ะ
ครับ
ได้สองแล้วก็ห้องน้ำค่ะห้องน้ำอะไรก็ได้
อ่าอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะครับโอเคขอบคุณมากครับน้องนงครับ อ่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งจุดนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าไม่ค่อยได้มีใครเข้าไปถึงนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณแนวรั้วนะฮะ คือต้องระวังอีก คือพอน้ำท่วมไปเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าตรงไหนจุดไหนเป็นอะไรยังไงที่อยู่ใต้น้ำ ครับ มีใครอยู่ไหมพี่ สวัสดีครับ ฮ่า
พ่อครับ
บ้านหม้ออยู่ในบริชำราบป่ะ
ครับผม
นะเอ่อนี่อยู่กันกี่คนตรงนี้
อยู่ในเขตนี่แหละครับ อยู่สี่คนครับ
ครับผมตรงนี้เป็นถิ่นที่เรียกว่าคนเข้ามาถึงยากใช่ไหม
ครับผมที่กันดารที่สุดครับ
ที่กันดารที่สุดทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไปยากออกยาก
ไปยากออกยาก
ไกลครับ
เออแล้วทำไมถึงไม่ออกไปไปไปอยู่ทางฝั่งนู้นฮะ
ผมเฝ้าเฝ้าของผมอยู่ครับ
อ๋อ
พ่อบอกว่าให้เฝ้าของอยู่
โอเค
แล้วก็พวกผมนี่ก็ต้องดูตอนเช้าแล้วกลับมารับอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ก็เรือมารับ
โอเคนี่อยู่กันสามคนใช่ไหมฮะ
สี่ครับ
อ๋อสี่คนนะ
ครับผม
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เอาของมาให้ด้วยนะ
ครับ
นะครับ อ่ะ
สอทออยู่เขตนี้ครับ
อ๋อเหรออ๋อ พ่อเป็นสทอยู่เขตนี้
ครับต้องดูของเรือพ่อ
ต้องดูของแถวๆนี้
พ่อขี่เรือวนมาดึกๆก็มากลับมา
อ๋อคุณคือคือพ่อคือจะอยู่ตรงบริเวณนี้และเป็นสทด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลลูกบ้านแถวนี้ด้วย
ครับผม
ถูกไหมฮะก็ต้องแบบคอยนั่งเรือตรวจตราอยู่แถวนี้
ครับผม
โอเคเข้าใจแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออ้อนครับ
อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวครับ แฟนอยู่ข้างนอกครับ
อ่าแล้วทำไมพี่ไม่ออกไปข้างนอกครับ
ผมก็ต้องดูของครับ น้ำมันขึ้นตลอดเวลานะครับ
โอ้ขึ้นเร็วไหมพี่
นะ
ครั้งนี้ขึ้นเร็วไหม
โอ้เร็วครับ เก็บของแทบไม่ทัน
แล้วมีอะไรเสียหายบ้างไหมในบ้าน
มันก็อีกหน่อยนึงก็ตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าก็จะไปหมดแล้ว ว่าจะให้ พี่เขาช่วยไปไว้ข้าง
โอ้แล้วจะแบกออกไปยังไงอ่ะต้องใส่เรือไปฮะ
ไอ้เรื่อง
เออแล้วคืนนี้นอนนี่เหรอ
ผมก็ยกกันอยู่ข้างบน
อ๋อนอนอยู่นี่เลย
เอาไม้เอาไม้มากั้นข้างบนขึ้นไปอีกเก็บของก็
อืม
นอนข้างบนด้วย
เออเออชินไหมพี่สภาพแบบนี้ขอโทษนะคืออยู่กันมาแบบหลายปีแล้วที่เนี่ย
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ก็เจอน้ำท่วมแบบเนี้ย
ครับ
แล้วทำยังไงกันอ่ะ
ก็ตามตามสภาพมันอย่างนี้แหละครับ
ตามสภาพนะอยากให้ทางการเข้ามาช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมฮะ
เอ่อ เขาก็มาช่วยอยู่ครับมีพวกของแจกอะไรข้าวของ
อ๋อ
ท่านก็ช่วยมาช่วยอยู่
ครับครับ
ทุกหน่วยเขามาช่วยครับ
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ทางพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับมากับอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ เอาของมาให้พี่ด้วย
ขอบคุณ
ครับผมไหวนะ
ไหวครับ
หนักไหมพี่
ไม่ครับ
แรงมีไหม
ยังเหมือนเดิมคนผอมๆก็แรงดีอยู่ครับ
อ่า
อ๋อพี่มียาด้วยข้างในมียานะถ้าเกิดมีอะไรยา
ใจ อ๋อน้ำกัดเท้า
ซา โอเค
กัดไหมเนี่ยกัดไหม
นะฮะ
น้ำกัดเท้าไหม
กัดอยู่ครับ
มียาด้วยสามัญประจำบ้านเลย
ครับขอบคุณครับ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 
ร้อนตัวร้อนอะไรไม่มี
อ่ะไปดมพี่
ครับ สองครั้ง ขอบครับเป็นลม
คือตอนนี้เราก็เรียกว่านั่งเรือมากับทางคุณบินมากับทางลูกกตัญญูเนี่ยก็ไกลพอสมควรแล้วนะฮะก็แวะไปในหลายหมู่บ้านตรงนี้อีกเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่รับความเดือดร้อนมากๆตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
ชุมชนท่ากอไผ่ครับ
ชุมชนท่ากอไผ่ตรงตอนนี้มีอยู่หรือประมาณสักกี่หลังคาเรือน
ก็เท่าไหร่นะประมาณ ประมาณสิบนะครับแต่ว่าจมลงในน้ำหมดแล้ว
สิบ จมลงน้ำหมดแล้ว
ครับ
แล้วที่อยู่ตอนนี้มีกี่คน
ตอนนี้ก็อยู่อยู่แค่นี้สองสองครอบครัวเลย
อยู่สองครอบครัว
ครับ
นอกนั้นเขา
ไปอยู่ข้างนอกหมด
ออกไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วทำไมเราไม่ไปฮะ
ก็ของก็ยังไม่ได้ย้ายไก่อะไรก็อยู่บนนี้หมดแล้ว
คือย้ายไม่ทัน
ครับ
เห็นบอกน้ำมาเร็วมากเลยครั้งนี้
ครับมา สองวันก็ขึ้นขึ้นถึงนี้แล้วครับ
ออกสองวันนี้ขึ้นถึงนี่เลย
ครับ
โอเคแล้วงูมีไหมงูขึ้นบ้านไหม
มีครับ
เป็นงูอะไรฮะ
งูสิงงูงูอะไรตัวเล็กๆนะครับแต่ว่ามีพิษก็เลย
เออแล้วไปไหนหมดแล้วงูสิงไปไหนละ
หมดแล้วครับ
หมดทำไมถึงหมดอ่ะ ฮะ ทำไมถึงหมดไหนบอกสิ
อยู่ในท้องผมแล้วค่ะ
อยู่ในท้องผมแล้ว เรียบร้อยกินกินงูสิงไปแล้ว
งูเข้าบ้านผิด
งูตกลงงูเข้าบ้านผิดเหรอ ฮะ มันเข้ามาทางไหนงูมันเข้าทางไหนเลยบอกสิ
ข้างหลังครับมันมีกอไผ่
เหรอใหญ่ไหมใหญ่ไหมประมาณไหน
ก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณแขนนี่เลยเหรอยาวไหม
ครับ ก็ไม่ยาวครับมันกำลังอ้วนเลย
กำลังอ้วนเลย เรียบร้อยแล้วทำอะไรทำอะไร
คั่วครับ
คั่ว
ครับ
ทำเองเหรอหรือเมียทำ
ทำเองครับ
พอมันขึ้นมาแล้วจับแล้วตีหรือว่าไง
เอาเชือกคล้องคอมันไว้ครับแล้วก็ตี
อ๋อเชือกของคอ
ครับ
พอหลังจากนั้นทำยังไงต่อฮะ
ก็ เอาไปผัดเลยครับ
ผัดเลยเหรอ
ครับ
คั่วเลย
ครับผม
เรียบร้อยนานยังเนี่ยเมื่อกี้นานยัง
ก็เมื่อเช้าเนี่ยครับ
เมื่อเช้านี่เองเมียกินไหม
ครับ เมียไม่กินครับ
เมียไม่กิน กินคนเดียวชื่ออะไรนะ
ชื่อปอครับ
ปอกินคนเดียว
ครับ
โอ้โหสุดยอดงูสิงขึ้นบ้านแกเอางูสิงกินเลยขึ้นบ้านผิดยิงงูสิง นะตกลงไม่ย้ายขึ้นนะ
ยังไม่ย้ายครับยัง
ยังไม่ย้ายนะครับ
ดูทัก
จะกะเอาถึงถึงหลังคานี่ค่อยไปใช่ไหม
ครับกะโยนของขึ้นหลังคาแล้วค่อยไป
อ๋อโยนของขึ้นหลังคาแล้วค่อยไป
ก็ถ้าเอาไม่อยู่ก็ เอาแต่กระเป๋าสองใบก็พาเมียไปเลยครับ
พาเมียไปเลยเมียคนไหน
เนี่ย
คนนี้นะ
ครับ
มีอีกไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มีโอเค อันนี้ไม่ใช่งูสิงนะฮะเป็นของจากทางมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ อ่านี่นะฮะคุณบินเอามาให้ โอเคขอบคุณครับ ได้ อ้าวโอเคนี่เราคือข้ามทางสะพานสองร้อยปีรัตนโกสินทร์มาฝั่งของวารินชำราบนะครับพอข้ามมาเนี่ยก็แน่นอนฮะเจอน้ำท่วมเลยขึ้นมาบนถนนเลย เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าคนที่เขาย้ายขึ้นไปอยู่ริมถนนเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง พี่
เพราะว่าหนึ่งนะ
นะฮะ
ที่เขาจำเป็นจริงๆเนี่ยก็คือเขาไม่สามารถอยู่ได้แล้ว
อืม
เมื่ออยู่ได้แล้วคือวันแรกที่น้ำท่วมเข้ามาเนี่ยบ้านที่โดนมากก่อนก็คือบ้านแถวริมแม่น้ำเลย
ครับ
นะครับโดนปุ๊บทางการก็ไปช่วยเหลือออกมา
อืม
แล้วก็มาสร้างเป็นแบบเหมือนกับชั่วคราวนะครับเหมือนกับเป็นที่อยู่พักอาศัยชั่วคราวชั่วคราวเป็นระลอกระลอกไปก็ก็มาอยู่กันเต็มหมดแล้วคราวนี้พอน้ำมันขึ้นสูงสูงสูงขึ้นชาวบ้านด้านใน
ฮะ อืม อืม
ก็อยู่ไม่ได้ก็ออกมาพอออกมาปุ๊บพื้นที่ที่อาศัยอยู่เนี่ยมันเต็ม
อ่า
เขาก็บางบางบ้านบอกถึงแม้ถึงจะออกมาหนูไม่มีที่อยู่ บางบางครั้งต้องต่อบ้านตัวเองอ่ะเหมือนกับว่าเป็นคานแล้วสามารถนอนบนคานนั้นได้อีกแต่คราวนี้พอน้ำถึงท่วมคานจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
มันก็ไม่มีทางเลือกแล้ว
อืม
ก็ต้องออกมามาอาศัยตามตามที่เขาพักกันอยู่เนี่ยอัดกันเข้าไปอัดกันเข้าไปเดี๋ยวไปดูความเป็นอยู่ของเขาตอนกลางคืนเนี่ยเวลาเขานอนเวลาเขากินยังไงลำบากมากเนี่ยเนี่ยจุด
ครับ นี่นะฮะ
ประมาณสามถึงห้า
ชุมนุมชุมชน
ถึง
นาทีนะครับ
นี่ครับ
ถึง
ก็
เนี่ย
แล้วนะฮะ
คงจะดำเนินการได้นะครับ
นี่นะ
นะครับ
คุณโบ๊ทอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคุณผู้ชมครับคืออยากจะให้เห็นถึงความ
ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับ
ยากลำบากในในคนที่เขาเป็นผู้ประสบภัยจริงๆนะฮะ
เพราะว่าเราก็ได้รับความเดือดร้อน
อย่างเราเองเนี่ยบางคนอาจจะใช้ชีวิตสะดวกสบายอยู่ห้องแอร์แต่อยากจะให้เห็นว่าอีกบรรยากาศนึงมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้รับอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ ทั่ว แทบจะว่าทุกหมู่บ้านเลยก็ได้ว่าได้นะครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็จะมาอยู่ตรงเต็นท์นะฮะซึ่งจะเป็นเต็นท์สำหรับผู้ที่ประสบภัยเนี่ยเขาเข้ามาพักกันนะฮะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่มีผู้ป่วยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับพูดดังๆหน่อยนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไร
อ่าสิริพรคองยุทธค่ะ
ครับผมนี่คืออันนี้เป็นเต็นท์ที่มาอยู่ชั่วคราว
ใช่ค่ะ
คุณพ่อ
คุณพ่อสัญญาค่ะ
สวัสดีครับ คุณพ่อไม่สบายไม่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกฮะนั่งเลยฮะคุณพ่อไม่สบายใช่ไหมฮะเป็นอะไรฮะ
สบายค่ะพอดีปวดหลังแล้วก็ไม่ค่อยความจำไม่ค่อยปกติอะ
อ๋อโอเคแล้วก็นี่คุณแม่นะ
ใช่ค่ะ
นะครับคือแล้วตรงนี้เรามาอยู่ได้ยังไงใครทางทางการเขาจัดไว้ให้หรือยังไงฮะ
อ๋อพอดี มา มาจองไว้ค่ะ
เอ่อบ้านเราอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ริมน้ำเลยค่ะอ่า สังกะสีสีน้ำเงินสีฟ้า
อยู่ริมน้ำเลยใช่ไหมฮะแล้วท่วมเยอะไหมฮะ
อ๋ออีกประมาณห้าสิบเซนถึงถึงชั้นสอง
ก็คืออยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้แล้ว
ตัดไปหมดเลยแล้วคุณพ่อก็ไม่สบายด้วย
ค่ะ ค่ะของก็ยังไม่ขนมาหมดเลยค่ะ
ถูกไหมฮะ อ่าอ่า
ยังยังเหลืออยู่เลย
อ๋อของมีอะไรอยู่ที่นั่นบ้างฮะ
อ่ามีเกือบหมดทุกอย่างค่ะ
อือฮึ
ขึ้นชั้นสอง
ครับ
ไม่คิดว่าน้ำมันจะจะถึง
ครั้งนี้มาเร็วไหม
เร็วมากค่ะไม่ได้ทันตั้งตัว
อย่างที่ผ่านๆมาไม่มาเร็วขนาดนี้เหรอฮะ
ไม่ค่ะยังเก็บของทันแต่งวดนี้มาเก็บของไม่ทันเลย
ตอนมานี่เราทำอะไรอยู่น้ำ
เอ่อ
ในช่วงนั้น
ก็เก็บของช่วยคนอื่นเขาค่ะเพราะว่าไม่ใช่เราไม่ได้เก็บของเราคนเดียว
คือมันมาเร็วอย่างนั้นมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงอะคือคือ
คือคนที่อยู่ข้างล่างเงี้ยเขาก็เก็บไม่ทันก็ไปช่วยเขาประมาณนี้
ต้องอยู่อย่างนี้กันอีกนานแค่ไหน
ไม่แน่ใจประมาณ
และที่ผ่านมาล่ะ
ประมาณที่ผ่านมาก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
หนึ่งเดือนคือเป็นอย่างต่ำ
ค่ะ ใช่
ถูกไหมฮะเอาวันนี้อยากจะให้ทางการก็ช่วยอะไรยังไงบ้างฮะ
เอ่อตอนนี้นะคะอยากขอห้องน้ำเพราะว่าคือไปใช้ในวัดมันไกลแล้วก็ผู้สูงอายุมันเยอะ
อืม
อยากมีห้องน้ำอะไรประมาณนี้
เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เรียกว่ามีผู้ประสบภัยเนี่ยต้องมาพักอยู่ตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อค่ะ
ครับผมอยู่กันทั้งหมดกี่ครอบครัวไอ้กี่กี่คนครอบครัวนี้
ห้าคนค่ะ
มีพี่
ค่ะ
มีพี่มีพี่นะฮะ แล้วบ้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่นู้นค่ะในน้ำนะท่วมหมดแล้วค่ะอยู่ตรงวัดบ้านกุดประขาวค่ะ
ท่วมหมดแล้ว อยู่กุดปลาขาว
ค่ะ
ท่วมคือเรียกว่าถึงชั้นสองไหม
จะถึงแล้วค่ะ
คาเลยค่ะ
จะถึงแล้วค่ะ
ถึงหลังคาแล้วค่ะ
ถึงหลังคาแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ยแล้วที่ผ่านๆมาท่วมหนักอย่างนี้ไหม
ปีห้าสี่เออปีสี่ห้านะก็ยังไม่ขนาดนี้มาเร็วเร็วกว่าปีนู้นๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปีก่อนๆนี้ตัวนี้มาเร็วกว่าค่ะ
อืม ครับคือเท่าที่ถามถามมาทุกคนก็จะบอกอย่างเงี้ยนะฮะว่ามาเร็วกว่าทุกๆปีเลย
ค่ะ
คือเรียกว่า
สามวันขึ้นขึ้นหลังคาเลยค่ะ
อะไรนะฮะ
น้ำน้ำมาสามวัน
สามวัน
ค่ะ
ขึ้นหลังคาเลย
ค่ะ
ลำบากไหมตอนนี้
ลำบากค่ะ
ก็ลำบากเหมือนกันค่ะ
อยากให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างฮะ
ก็ <laughs> ก็ต้องอยากให้มีน้ำมีเครื่องอุปโภคบริโภคนิดๆหน่อยๆแล้วค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ครับ
สำคัญก็คือน้ำอย่างนี้น้ำสะอาดอย่างนี้ค่ะ
อืมคิดว่าต้องอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนฮะ
อุ้ยคิดว่านานค่ะ
นึกว่านานอยู่ค่ะถ้าน้ำยังไม่ลด
<laughs> คิดว่ามันคงจะ
น้ำยังขึ้นได้ตลอดอยู่ค่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
นึกว่าปีใหม่ก็อาจยังไม่ได้ลงค่ะ
โอเคปีใหม่ก็ยังไม่ได้ลงเนาะ
ค่ะคิดว่า
อ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ คุณค่ะ
ก็คือหลังจากที่เราได้ ไปดูความเป็นอยู่นะฮะของผู้ประสบภัยแล้วก็มาช่วยทางมูลนิธิร่วมกตัญญูเขาแจกของนะครับให้กับผู้ประสบภัยนะฮะก็คือพี่บินก็จะมาช่วยเหลือกันแบบนี้ตลอดอ่ะเอาเลยครับพี่เอาเลยฮะ อ่า สองอันนี้คือเราเลือกจากจุดคัดเลือกอะไรยังไงครับพี่พี่ถึงได้มอบต้องมีคูปองหรือต้องมีอะไรยังไง
หัวหน้าชุมชนนะเขาจะเป็นคน คัดกรองมาให้เรา
อืม
แล้วก็อันนี้สมควรที่จะได้อันนี้สมควรจะได้
ครับ
อันนั้นสมควรเราเขาก็จะกันออกไปก่อนนะครับใครได้ปุ๊บก็จะมีคูปองแจกนะครับ
อืม
ถ้ามีคูปองก็สามารถมาแลกข้าวสารอาหารแห้งกับเราได้
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ว่าใจร้ายใจดำว่าเฮ้ยไม่มีว่าแต่เราดูบางทีนะมันแจกไปแล้วเหลืออย่างเงี้ย
อืม
เราว่าใครอย่างนี้ไม่ได้มั่งเราก็ไปให้ตาม
ก็ให้เขาได้
ตามเหมาะสมให้เขาได้
อ่า ครับแล้วอย่างอย่างคุณโบ๊ทนี่มาทำอะไรฮะคุณโบ๊ทคุณโบ๊ทครับคุณโบ๊ทครับ
บอส
อันนี้ทำอะไรฮะอันนี้ทำอะไรฮะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปอีกที่หนึ่งนะเรานัดกับทางหัวหน้าชุมชนไว้อีกจุดหนึ่งประมาณสามร้อยชุดฮะ
อีกสามร้อยชุด
อีกสามร้อยชุดใกล้ๆกันเนี่ยครับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่รับผลกระทบเหมือนกันครับครับผม
อืมอืม
แล้วมีหน้าที่อะไรมาทำหน้าที่มีอะไร
ผมเป็นโลจิสติกฮะเราเรียนระบบ ไอ ซี เอส มา
คันนี้คุณขับมา
ครับผมเป็นการลำเลียงครับ
จริงเหรอ ฮะครับผมอ่าวันนี้ หมดหมดวันแล้วนะครับ
ครับ
ทั้งวันเลยวันนี้
อ๋อในทั้งวันครับ
แต่ถือก็ ก็ก็มีความสุขนะครับก็คืออยากจะบอกผู้ชมด้วยว่า
ใช่ครับ
บางส่วนถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะช่วยเหลือก็สามารถที่จะบริจาคได้
ครับผม
นะตามมูลนิธิต่างๆคือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นร่วมกตัญญูอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับทุกมูลนิธิผมเชื่อว่าทุกคนคิดดีทำดีช่วยกันทุกมูลนิธิ
ใช่ครับ
อ่า นะครับคือวันนี้พาไปดูมาหมดเลยนะครับในมุมของคนที่ประสบภัยแล้วก็บางคนเนี่ยต้องอยู่ในบ้านไม่สามารถทิ้งบ้านไปได้
ครับ
บางคนก็เป็นเด็กตัวเล็กๆนะฮะไม่สบายไปหาหมอไม่ได้แต่เราเนี่ยอยู่ที่บ้านโอ้เราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอมาลงพื้นที่ตรงนี้
เห็นเลยนะมันเห็นเลยนะทุกอย่างเลย
มัน เห็นเห็นจริงๆแล้ว โอ้มันเห็นหลายๆอย่าง
เห็นไหม
เนาะ
ผมบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องมีคนสักคนหนึ่งครับที่เสียสละเพื่อแผ่นดินของเรา
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่ง
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือสื่อ
อืม
สื่อจะมองให้เห็นภาพต่างๆให้เห็นเลยว่าคนที่ไม่เคยเห็นใช่
เขาเป็นคนที่ขยายให้เห็นว่าจริงๆนะพวกเราเนี่ย
เห็นว่า อืม
พวกผมทำงานพวกผมทำงานกันคนเดียวไม่ได้หรอกครับ
อ่า
มันต้องมีทีมเหล่านี้มาช่วยแล้วคุณก็เป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งที่ทำให้เขาเห็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
บอกจะแตกไหม
ไม่แต่คุณ
ได้
ไม่แตกนะ
คุณเห็นแล้วคุณจะเห็นไหมล่ะ
<laughs> โอเคเห็นเห็น
อ้าวถูกไหมล่ะ
อ่า
ผมถึงบอกว่ารายการนี้โหนกระแสเนี่ยคุณทำให้เห็นว่า ให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้เห็นว่านี่คือเสียงเล็กๆที่กระจายออกไปนะครับทำให้คนเห็นว่า สิ่งที่พูดออกไปมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
อ่าโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณคุณโบ๊ทด้วยนะ
ถูกไหม ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบขอบเรียกว่าต้องขอบคุณนะฮะสำหรับมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยนะครับที่วันนี้เนี่ยอำนวยความสะดวกให้ตลอดทั้งรายการเลยของโหนกระแส
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ด้วยความยินดีครับผม